วันนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอฟหน่อยโลกภายนอกช่างโหดร้ายเหลือเกิน <laughs> เหนื่อย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะนำกระเป๋าจาก LOUISVUITTON นะที่มันออกใหม่ถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยทุกคนก็น่าจะพอทราบเนาะว่า LOUISVUITTON หรือหลังๆ Chanel กับ LOUISVUITTON เนี่ยเอฟรู้สึกว่าเขาออกกระเป๋าใหม่แบบว่าแต่ละ season เนี่ยออกมาเยอะมากนะคะจนบางทีตามแทบไม่ทัน ซึ่งหลายๆใบเนี่ยมันก็แบบมีทั้งสวยมีทั้งเอียงวะ ซึ่งอันที่เป็นอีหยังวะเนี่ยเอฟจะไม่พูดถึงเพราะเดี๋ยวจะไปแบบว่าไม่ถูกใจบางท่านที่แบบอาจจะชอบแต่ว่าคนละสไตล์กับเอฟอะไรเงี้ยงั้นเราจะไม่ว่ากันนะคะในคลิปนี้เอฟจะมาพูดถึงเวลาที่มันออกมาแล้วทุกคนแล้วแบบเอฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสวยจังเลยน่าสนใจน่ารักอยากได้นะคะแต่พอไปเช็คราคาทีไรเนี่ยก็จะต้องมีความรู้สึกอีหยังวะอีกแล้วแหละ ใบที่ดีไซน์โอเค ราคาก็จะอีหยังวะ บางใบก็ดีไซน์อีหยังวะตั้งแต่แรกนะคะก็วันนี้จะมารวบรวมนะว่ามีใบไหนบ้างรุ่นไหนบ้างที่เอฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสวยอยากได้แต่พอไปเช็คราคาแล้วแบบแค่นี้นะมึง <laughs> สวัสดีค่ะขออนุญาตวางสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วันนี้ที่ได้มาเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่รุ่นแน่นับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 รุ่นด้วยกันเป็น 6 รุ่นที่เอฟรู้สึกว่าถ้าราคามัน make sense กว่านี้ทุกคนเอฟได้สอยแน่นอนหลายๆรุ่นคือชอบมานานแล้วแต่ทำใจเรื่องราคาไม่ได้นี่แหละเอาจริงๆนะคะก็มาดูรุ่นแรกเลยเป็นรุ่นที่ทำให้เอฟรู้สึกว่ามันทำเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดคลิปนี้ นะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เอฟชอบแล้วมันก็ออกใหม่แล้วเอฟก็รู้สึกว่าแบบราคานี้มันได้เหรอวะเอาจริงๆนะมันทำไมมันต้องแพงขนาดนี้นะคะขออนุญาตขยับจะได้เว้นที่ให้ขึ้นรูปนะรุ่นแรกที่เอฟกำลังพูดถึงนี้ก็คือนี่ทุกคนรุ่นคลาสสิก LOUISVUITTON Saumur BB นะคะอาจจะออกเสียงผิดหรือถูกไม่แน่ใจนะแต่เอฟก็เรียก Saumur เนี่ยมาตลอดนะคะทำไมเอฟถึงชอบรุ่นนี้แล้วคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าราคามัน make sense จะซื้อเพราะว่ารุ่น Saumur เนี่ยทุกคนเมื่อก่อนมันจะมีไซส์30กับไซส์35ใช่ไหมที่เป็นตัววินเทจที่เราเห็นกันมานานมากแล้ว LOUISVUITTON ใบแรกในชีวิตของเอฟก็คือ Saumur ไซส์35นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือขายไปแล้วซื้อกลับมาใหม่อีกรอบด้วยนะแล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบหลังๆเอฟใช้กระเป๋าใบเล็กลงขึ้นเรื่อยๆนะคะก็กลายเป็นว่าตัวไซส์35นั่นแหละที่เอฟเคยมีเอฟก็ไม่ได้ใช้ก็ขายไปนะคะแล้วพอเนี่ยน้องออกมาเป็นตัว BB ทุกคนขนาด20 เซน20 เซนน่าจะแบบแค่เนี้ยตะมูตะมีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสวยจังเลยน่ารักแต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้ทำเป็นแบบว่าเป็นหน้าหลังเนาะปกติรุ่น Saumur ก็จะแบบเป็นหน้าหลังใช่ไหมคะอันนี้ไม่ได้ทำเป็นหน้าหลังเป็นด้านเดียวแล้วก็เป็นกระเป๋าที่มาพร้อมกับสายยาวและสายสั้น นะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่ารักมันเป็นรุ่นที่แบบเราชอบมันมีประวัติกับชีวิตเรา <laughs> โยงเก่ง โยงเก่งนะ LOUISVUITTON ใบแรกในชีวิตเราก็รุ่นนี้แหละเออน้องเอามาตีความใหม่ให้มันแบบมีความเล็กลงเข้ากับสมัยใหม่มากขึ้น และไปดูรีวิวมามันใส่ของได้จริงด้วยทุกคนคือมันไม่ได้เล็กแบบจนใส่อะไรไม่ได้อะเออเอฟก็เลยอยากได้มากค่ะ แล้วก็รอมันเข้าเว็บในของไทยเนาะเออแล้วก็ไปเช็คราคาแล้วก็พบความจริงที่ว่าน้องก็คือ 89,500 ฮัลโหล แพงมากเลยอะเอาจริงๆนะ ตอนแรกอะที่แบบเห็นอะในเมืองนอกเนอะที่เขาแบบ unboxing กันเอฟก็แบบ เฮ้ย ถ้าแบบ 58,000นี่แบบกัดฟันซื้อดีมีนะ 58,000ก็ต้องใช้คำว่ากัดฟันซื้อแล้วนะ เออพอเอฟรู้สึกว่าแบบมันดูยังไงไม่รู้เอฟรับกับราคากระเป๋าแบรนด์เนมมือหนึ่งยุคนี้ไม่ค่อยได้จริงๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าพอไปเจอว่ามัน 89,000 เท่าไหร่ขอดูอีกที 89,500 เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คืออะไร ทำไมมันแพงจังนะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละไม่ได้นะคะ กับตัวนี้นะ ทั้งที่เป็นตัวที่เอฟรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดีอะมันเหมือนแบบมันเป็นสไตล์เราชอบมากๆเลยจนถึงขั้นวันก่อนเนี่ย เกือบไปได้ไซส์ 30 ที่เป็นตัววินเทจมาแล้ว เออ แต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆอะกระเป๋าในคอลเลกชันเยอะเกินไป เริ่มรู้สึกว่าแบบใช้ไม่ทันนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ตอนแรกจะซื้อไซส์ 30 มาเป็นตัวตายตัวแทน เออเพราะว่าไอตัวไซส์เนี่ย BB เนี่ยไซส์ 20 เซนเนี่ยไม่น่าได้แน่นอนมันแพงเกินไปนะคะ ก็นั่นแหละเป็นใบแรกที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมต้องแพงขนาดนี้นะคะ ใบที่2นะคะ ก็เหมือนจะเคยพูดไปในคลิปเก่าๆแล้วมั้งว่าใบเนี่ยเอฟก็ชอบแต่ว่าแบบเออมันแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนี่น้องเป็นรุ่น Monogram size trunk นะคะ ก็เป็นตัวที่เขาแบบเหมือนทำเป็น trunk เนอะเหมือนหีบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่โครงแบบว่าให้มันแข็ง ฉะนั้นมันก็จะมีความแบบว่านุ่มๆ ถือแล้วจะมีความแบบว่าดู relax ดูแบบไม่พยายามนะคะ แต่ราคาน้องก็คือพยายามมากเลย มันขึ้นราคามาด้วยก่อนหน้านี้มัน 124 นะคะ ตอนนี้เป็น 139 แพงขึ้นมาอีก 15,000 แม่ เออแพงขึ้นมาอีก 15,000 ถามว่าเงินเดือนขึ้นทันไหมก็คือไม่มีทางทันนะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เอฟรู้สึกว่าแบบมันได้ความคลาสสิกเออพอเอฟนึกถึง LOUISVUITTON ความเป็น monogram อย่างเงี้ยทุกคนเอฟจะรู้สึกถึงความคลาสสิกความกึ่งวินเทจซึ่งมันเป็นสไตล์ที่เอฟชอบเนาะก็มันกลายเป็นว่าตัวเนี้ยสวยมากเลยชอบมาก แล้วก็แบบ detail ก็ดีนะคะ มาพร้อมกับสายยาวสายสั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เป็นรุ่นที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมอ่ะ แต่อันเนี้ยเอฟเข้าใจได้นะ เอฟรู้สึกว่าราคามันก็ควรจะประมาณนี้แหละ เพราะเอฟรู้สึกว่า มันเป็นการตีความใหม่จากตัวหีบของเขา ซึ่งหีบของ LOUISVUITTON มันเป็นเหมือน heritage อะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนมรดกตกทอด เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของแบรนด์นะคะ มันจะแบบมาราคาถูกแบบ 7-8 หมื่นก็ดูไม่ make sense จะหีบจะ trunk ทั้งที ก็ต้องขึ้นแสนสิแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยไม่ค่อยตอนแรกที่เห็นน่ะไม่ค่อยคาดหวังว่ามันจะถูก แต่แค่รู้สึกว่าแบบ เสียดายเนอะถ้าเหลือราคามัน make sense กว่านี้ ก็คงได้แบบมาสะพายชิคๆเฮ้ยเข้ากับชุดวันนี้ <laughs> นะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เสียดายนะคะ ว่าแบบราคามันสูงเกินไปสำหรับ F นะ สำหรับบางท่านอาจจะแบบว่าถ้าเงินถึงอ่ะก็เชียร์มากๆเลยนะ ช่วยซื้อแทนหน่อยนะคะ รุ่นถัดไปเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เคยเกือบจะได้หลายทีแล้วเพราะว่าตอนที่มันออกมาแรกๆมันไม่ได้แพงขนาดนี้ทุกคน ตอนออกมาแรกๆมันราคาแบบประมาณ 30,000 ปลายๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น้องก็คือเป็น Petite Sac Plaid นะ <laughs> แล้วดูราคาตอนนี้เท่าไหร่ 67,000 แล้วทุกคน งงมาก งงมาก อันเนี้ยจำได้แม่นเลยตอนที่มันออกมาแรกๆเนี่ยมัน 30,000 ปลายๆเหมือนจะ 37,000นะคะ แล้วตอนนั้นน่ะที่เอฟแบบไม่ได้ซื้อเพราะว่าเอฟก็แบบเป็นสายช่างดูรีวิวไงชอบไปดูรีวิวของเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่ามันใส่ของได้น้อยเนื่องจากน้องเป็นทรงแบนๆใส่ของได้น้อยไม่พอเวลากระเป๋าล้มปุ๊บของแผลออกมาอย่างงี้ <laughs> พอกระเป๋าล้มปุ๊บของก็สามารถแผลออกมาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ยังไม่เอาดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะกลับมาต่อ นะคะ คือเมื่อวานอัดอยู่ในละช่วงที่มันตัดไปเนี่ยคือมันมีสายเข้าทุกคน ขนาดเลี่ยงมาเป็นอัดวันหยุดแล้วนะ ก็ยังจะมีสายเข้าไม่จบไม่สิ้นนะคะแล้วหลังจากพอเอฟรับสายก็แบบอารมณ์ขุ่นมัว ความยากของการทำ YouTube สำหรับเอฟคือ ถ้าเกิดเอฟอารมณ์ขุ่นมัวปุ๊บอะเอฟจะไม่มี energy มาแบบเมาส์มอยอะทุกคน เมื่อวานก็เลยแบบว่าอัดต่อไม่ไหวละ ออกไปหาอะไรกินแล้วกัน <laughs> ให้อารมณ์มันดีขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาต่อวันนี้นะ อาจจะแบบความต่อเนื่องหายไปเสื้อเปลี่ยนไป <laughs> เพราะว่าเป็นอีกวันหนึ่งไปเลยนะคะ ก็วันนี้หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขัดแล้วนะ มีอะไรมาขัดอีกจะเลิกแล้วนะ <laughs> ไม่ทำแม่งแล้วอารมณ์เสีย นะอ่ะเมื่อวานถึงไหนเมื่อวานถึง Sac Plaid Petite นะคะ ก็เอฟบอกว่านอกจากมันจะใส่ของได้น้อยแล้วเนี่ยเอฟยังเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบเวลาล้มอ่ะของยังหลุดออกมาง่ายด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นก็เอฟก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบไม่ซื้อแล้วกันนู่นนี่นั่น แล้ววันหนึ่งก็กลับไปเช็คราคานะแต่ก็เจอมาว่าปัจจุบันน้องราคา 67,000 ทุกคน คืออะไรอ่ะ 37,000 เมื่อประมาณ อ่ะอย่างมากก็คือไม่เกิน 2 ปีประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีที่แล้วเนี่ยที่น้องออกมาใหม่ๆเนี่ยคือ 30,000 ปลายอยู่เลยตอนนี้ 67,000 ก็คือราคาแบบไม่ใช่แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันแพงเกินไปมากๆ แล้วก็ด้วยความที่น้องมันก็เป็นกระเป๋าใบเล็กๆกันเนาะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่คุ้มมากกับ 67,000 แล้วก็ฟังก์ชันที่แบบว่าอาจจะแบบใส่ของได้น้อยด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เอฟรู้สึกว่าชอบนะแต่ราคามันแบบมันใช่หรอ <laughs> ราคามันไกลเกินเอื้อมเกินไปสำหรับเอฟมากๆนะคะ ทีนี้รุ่นถัดไปก็ยังวนเวียนอยู่กับ Sac Plaid อยู่นะ ก็จะเป็นตัวนี้ Sac Plaid BB นะคะ Sac Plaid BB เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเอฟเป็นคนชอบอีรุ่น Sac Plaid เนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนมีไอดอลเป็นแองเจลิน่าโจลีที่เขาชอบใช้รุ่นนี้นะคะ แล้วเอฟก็รู้สึกว่าแบบเคยซื้อมาใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว Monogram หรือณปัจจุบันชาติเนี่ยเอฟก็ยังมีตัว Sac Plaid ที่เป็นเชอรี่อยู่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบรุ่นนี้มากเป็นพิเศษนะคะ แล้วพอเขาออกตัว Sac Plaid BB มามันเป็นไซส์แบบประมาณเหมือนแบบคล้ายๆ on the go PM อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นทรง Sac Plaid เอฟก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสวยมากเลยมันดูดี มันแบบน่าใช้ดูใช้ได้จริงใส่ของได้จริง ทีเนี้ยปัญหาของ Petit Sac Plaid ก็จบไป เพราะว่าอันนี้ใส่ของได้จริงแน่นอนนะคะ แต่พอมาเจอราคาเนี่ยก็ต้องช็อกไปอีกรอบนึงเหมือนกัน เพราะว่าน้องคนนี้ก็ 87,000 ทุกคน แพงมากแพงมากจริงความรู้สึกคือแบบเฮ้ยมันนั่นแหละมันราคามันไปถึงขนาดนี้กันหมดแล้วนะคะ แล้วก็รายได้เราก็ตามไปไม่ถึง <laughs> อย่างที่เอฟเคยพูดเนาะเอฟเคยพูดในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าแบบเอฟคงไม่ใช่ target ของเขาอีกต่อไปนะ ก็หลายท่านจะมีคำถามเอฟเคยเจอแบบว่าคอมเมนต์บอกประมาณว่า หลังๆเอฟซื้อแต่ของมือสองเขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ดู ก็ทุกคนดูราคามือหนึ่งดี กับรายได้ที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรมากมายเนี่ย ถามว่าจะตามไหวเหรอก็ตามไม่ไหวนะ ส่วนตัวเป็นคนไม่ติดกับของมือสองอยู่แล้ว แล้วพอเจอราคามือหนึ่งแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบจะซื้อมือหนึ่งทำไมวะเนี่ยมันแพงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เอฟแบบซื้อส่วนใหญ่เป็นมือสองอะทุกคนมันคือบางอันมันมือหนึ่งมันบ่ไหวจริงๆเด้อนะ ถัดไปจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เคยคิดจะซื้อมือสอง มือสองมันจะอยู่ประมาณแบบ 50,000 กลางๆ ถึงประมาณ 60,000 แล้วแต่สภาพนะคะ นั่นก็คือน้อง LV คานเองนะคะ หรือที่เรียกว่าแคนนี่แหละแคนกับคานเนี่ยนะ ตัวเนี้ยน่ารักมากชอบตั้งแต่มันเป็นทรงถังวินเทจลายไม้อะไรพวกนี้แล้วทุกคน แล้วพอมันออกมาเป็นแบบ reverse monogram เนี่ยเอฟก็ชอบมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วแต่ว่านั่นแหละคือรู้สึกว่ามือหนึ่งอ่ะมันตอนนี้มันแสนกับอีก 7,000 แล้วทุกคนคือแพงมาก มือหนึ่งคือแพงมากแล้วมือสองพอแตะสักประมาณ 50,000 เนี่ยมันก็จะชอบแบบมีตำหนินั่นนี่มีตำหนินี่หน่อยที่เอฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็ซื้อ 50,000 แล้วนะ ก็ยังแบบว่ามีตำหนินู่นนี่นั่นที่แบบเอฟรู้สึกว่าแบบมัน อย่าเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นรุ่นที่ไม่ได้ซื้อสักทีแต่เอฟรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยพอนานวันไปมันจะมีความคลาสสิกมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะว่าเดี๋ยวเอฟเจอราคาดีๆที่สภาพที่เอฟโอเคเนี่ยเวลาที่จุดตรงกลางมันมาเจอกันเนี่ยน่าจะได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะยังชอบอยู่รุ่นคานนั่นเองนะคะ ทีนี้ใบถัดไปใบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เอาจริงไซส์ PM F ก็อยากได้เอฟเคยบ่นกับทุกคนว่า F อยากได้แต่ F ติดที่สายของมันนะคะ แล้วตอนหลังเขาออกมาเป็นไซส์ใหม่ นี่เป็น on the go east west โอ้ยแม่สวยน่ารักมากนะคะ แต่แน่นอนก็ต้องมาพร้อมสายอีสายสปอร์ตนี่อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะตามหลอกหลอนกันไปถึงไหนนะ กับสายสปอร์ตตัวนี้มากับราคาที่แบบโอ้ 105,000 บาท ฮัลโหล กระเป๋า canvas canvas นี่ก็คือไม่ใช่หนังนะ เป็นแบบหนังสังเคราะห์ ถ้าพูดกันหยาบๆก็คือ PU หรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่ใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกันในแบบว่าลักษณะของวัสดุนะ แต่ว่า canvas ในที่นี้แปลง่ายๆมันก็คือผ้าใบอะทุกคน นะคะ ก็นั่นแหละกระเป๋า canvas 150,000ก็นะ แล้วมาพร้อมกับอีสายสปอร์ตที่แบบมาทำไมเนี่ย มึงจะตามมาหลอกหลอนกูไปถึงไหนนะสายสปอร์ตตัวนี้นะคะเอฟรู้สึกไม่โอเคเลยนะ ก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นนึงที่เอฟรู้สึกว่าแบบมันน่ารักอะ่ะ คืออย่างที่บอกเอฟชอบ reverse monogram อยู่แล้ว แล้วพอตั้งแต่ตอนที่เป็น on the go PM ก็คือชอบอยู่แล้ว แล้วอันนี้พอออกเป็น east west ตามแบบว่าสมัยนิยมเนี่ย ก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยทุกคนมีความแบบเฮ้ยดูแบบคลาสสิกดูแบบอะไรอย่างเงี้ยดูใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขนาดไม่ได้ใหญ่เกินไปใส่ของได้อยู่ อย่างเงี้ยนะคะก็น่ารักมากๆเลยอ่ะ ชอบนะ ชอบจริงๆนะ แต่ว่านั่นแหละแสนกับ5,000อ่ะ แล้วก็ต้องซื้อสายเพิ่มด้วย เพราะว่าอีสายสปอร์ตนี้เอฟก็ไม่โอเค <laughs> สายก็น่าจะเพิ่มอีก10,000กว่าบาทอีก ก็บวกเข้าไปมันจะ120,000อยู่แล้วเนี่ย <laughs> งงมากนะคะ ก็นั่นแหละ เป็นกระเป๋าทั้งหมดกี่ใบแล้วนะเมื่อกี้นับไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยลืม 1 2 3 4 5 6 ใบนะ จากหลุยส์วิตตองนะคะ ที่ออกมาใหม่ๆนะที่เอฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบจังเลยสวยจังเลย แต่ว่าแบบบ่ไหวจะซื้อบ่ไหวจริงๆด้วยแบบราคาที่แบบพุ่งสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในฐานะอย่างเอฟก็คงแบบว่า ไม่ใช่ลูกค้าของเขาอีกต่อไป <laughs> ไม่ใช่ target ของเขาอีกต่อไปนะคะ ก็นั่นแหละก็คงสิงอยู่ในตลาดมือสองในรอแบบหลายๆรุ่นเนี้ยรอมันราคาดีๆก่อนนะน่าจะได้สอยมาเพราะว่าทุกรุ่นน่ะชอบจริงๆทุกคนแต่ว่าราคามันแบบว่าแพงเกินไป จนรู้สึกว่าแบบมันเป็นจุดที่มันไม่คุ้มแล้วเนาะทำงานมาเหนื่อยๆเนาะก็ เงินเนี่ยอยากใช้ให้มันดูคุ้มๆนิดนึงไม่ใช่แบบทำงานมาเหนื่อยๆเสียกระเป๋าใบเดียวเป็นแสนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่แบบอันที่แบบพีคจริงๆก็รู้สึกว่าไม่คุ้มนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะใครมีกระเป๋ารุ่นไหนที่ออกมาแล้วแบบอยากได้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 แต่เจอราคาเข้าไปแล้วช็อก cinema ถอยกลับแทบไม่ทันเนี่ยก็มาแชร์กันไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะแล้วก็ไว้มาเมาท์มอยกันนะ วันนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอฟหน่อยโลกภายนอกช่างโหดร้ายเหลือเกิน <laughs> เหนื่อย นะก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ